สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ก็มาอยู่ในเกมมือถือนะครับผม อีกเกมหนึ่งที่ เล่นฆ่าเวลาที่ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ ติดโคตรๆนะครับ <laughs> จริงแล้วมันแบบมันหยุดไม่ได้เลยมันแบบ เฮ้ยนี่มันเกมอะไรวะเนี่ยฮะ แบบเล่นแล้วแบบโอ้โห ติดงอมแงมเลยทีเดียวครับผม มันก็ดูแล้วแบบมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับเยอะแยะมากมายนะแต่ว่า มัน signature มันก็คือไอ้ตะเกียงนี่แหละเนี่ยไอ้ตะเกียงเนี่ย <laughs> เนี่ยของจริงอันเนี้ย มันแบบ เราต้องคอยกดหาของอะ หาของที่มันแบบเห็นไหม ระดับมันมีระดับด้วยนะแล้วก็นี่ครับผม เนี่ยผมก็ เล่นมาสักพักแล้วแหละ จนถึงเลเวล14แล้ว เนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่มันจะ drop นะ เนี่ยเปอร์เซ็นต์ <laughs> จริงๆแล้วก็ค่อยๆแบบ สลายไปเรื่อยๆนะครับพอเราได้มาใช่ไหมแล้วก็ ขายไปอย่างเงี้ยขายไปอันเนี้ยมันก็จะย่อยสลายมาเป็น เลเวลของเรานะครับ มันดูแล้วมันเอ้ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะแต่ว่า เล่นแล้วติดโคตร อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา ลองดูดีกว่าครับว่า ตัวละครเรามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวละครของเรานะครับ ส่วนมาดู skill ครับมันก็จะมีประมาณนี้ เห็นไหมผมก็ เพิ่งได้แค่นี้ อันนี้ก็ แต่ละ skill แต่ละตัวมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละระดับอันนี้ระดับ epic ผมก็สุ่มมาแหละ แล้วก็สหายของเราครับผม นี่ เป็นไงล่ะ สัตว์เนาะสัตว์เลี้ยงเราแบบน่ารัก น้องกระต่ายน้องกวาง <laughs> ดูดิ โอเคก็มันก็จะมีระดับแตกต่างกันไปนะครับนี่ตัวนี้ ตอนนี้ผมชอบมาก แต่ผมหาแบบสุ่มไม่ได้เลยอะยาก สุ่มยากมาก แล้วพวกนี้ยิ่งยากเลยเนี่ย พวกนี้แบบโคตรอมตะ damage combo 60% โจมตีทุกๆ3ครั้ง โอเค ดูดิ นี่ก็ อันนี้ระดับตำนานนะครับผมก็ปริมาณรักษาเพิ่มขึ้น 1% ก็แล้วแต่ตัวละครนะผมว่า แต่ผมยังสุ่มไม่ได้ไง แล้ววันนี้แล้วก็ที่ผมดองเพชรไว้นะ อันเนี้ยผมจะไปสุ่ม นี่แหละ ส่วนเรื่องตะเกียงนะครับผมเราได้มาจากไหนแล้วก็ ได้มาจาก ตรงนี้นะครับผมหรือว่าจะ ลง dungeon ก็ได้นะครับมันจะมี dungeon อยู่เนี่ยเห็นไหม แล้วก็จะมี dungeon รูปตะเกียงอันเนี้ย ผมเล่นไปถึง28แล้ว <laughs> ก็เรื่อยๆครับผมมันก็ค่อยๆปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ส่วนตะเกียงก็ สุ่มไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอของมันจะมีระดับบอกอยู่นะครับ ระดับเหนือชั้นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยระดับของตะเกียงเลย จะมีทั่วไปจนถึงก้าวข้าม เคลือบทองก็มี <laughs> เคลือบธุลีทองอันนี้ยังไม่ปลดล็อกเลย แต่ที่แน่ๆตำนานนี่ยังไม่มาเลยสักอันมาอันเดียว ตั้งแต่เวลนี่แหละ40อะ ได้มาชิ้นเดียวจนป่านนี้ยังไม่เจออีกเลย <laughs> ดูดิ มันมาแบบ แต่ละอย่าง แล้วก็มีแบบ arena ด้วยนะ ไปโจมตีแบบไปโจมตีผู้เล่นอื่นก็มี <laughs> เนี่ยเห็นไหม แต่ผมอะ damage ถึง ก็เลย สู้ใครเขาไม่ได้ เห็นไหม damage ไม่ถึงอะ ดูดิ damage เขามีแต่เยอะๆนั่นเลย <laughs> ผมไม่ถึงจริง damage ผมไม่ถึง โอเคมันก็จะมีกิจกรรม ปลดล็อกเรื่อยๆนะครับกิจกรรมก็ ประมาณนี้แหละ แรกๆมันก็จะมีอันนี้สายฟรีนะบอกก่อนนะ <laughs> อันนี้สายฟรีเลย มันก็มาสุ่มรางวัลตรงนี้ได้ครับผมวันหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ5ครั้งนะ เก็บมาก่อน เดี๋ยวเราไปสุ่มอันนี้ดีกว่า มา สุ่ม skill ตั๋วผมมีอยู่138แล้วก็มี ตั๋วสหายมีอยู่91ส่วนเพชรผมมี <laughs> ผมดองไว้นะ ดองไว้เพื่อที่จะมาเปิดนี่เลยไปอันดับแรก ไม่มาแฮะ มาไหม ไม่มาว่ะ ไม่มาอีกแล้ว เฮ้ยมาสักทีดิ ไม่มาอีกแล้ว <laughs> ต้องใช้เพชรแล้วครับตอนนี้ อะไรวะเนี่ย ทุเรียน ของทองด้วย อีพิกซะด้วยมาอีกไหม มาอีกหรือเปล่าไม่มาว่ะ มาดิ ไม่มาอีกแล้วว่ะ มาแล้ว ไม่มาปะโถเอ้ย มาดี ขอดีๆ มาแต่แบบเดิมอะ ไอเห็ดตัวเนี้ยดีนะ ถ้าใครที่ ได้ตัวเนี้ยมันจะโคตรดีมากเลย มันจะสร้าง barrier ด้วยนะ สร้าง damage แล้วก็ มีโล่อะโล่กันแบบกัน skill อะ กัน skill ได้นะ แล้วก็ กันการโจมตีได้ด้วย โคตรดี ส่วนไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ยมันจะ เพิ่มฟื้นฟูชีวิตนะ 30% ครับผม ประมาณนี้ อีกสักทีดีวะ มาไหม อีกที อีกทีอะ ไม่มาเว้ยเฮ้ย อีกทีหนึ่ง เอาอีกทีอะ ไม่มา <laughs> โอเค ผ่าน ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปสัตว์เลี้ยงเราเลยดีกว่าครับ อ่ะ จัดมา ไม่มาว่ะ ฮึบ ไม่มาเว้ยเฮ้ย มาไหม ไม่มาอีกแล้วว่า ขอดีๆ ขอดีๆ มาไหม หมดแล้ว ต้องใช้เพชรแล้วครับ มาเด ไม่มา หลังจากปล่อย skill effect จะระเบิดสร้าง damage 150% มาหรือเปล่า ไม่มาแฮะ เอ้ย อ๋อ ตัวนี้เรามีแล้ว โอเค ไม่มาเว้ย มาไหมเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้เรามีแล้วนี่หว่า ฟื้นฟูพลังงาน skill effect active เร็วขึ้นเหรอ เฮ้ย re skill เร็วขึ้น 15% มาไหม ไม่มา เอามาดิ ไม่มาเว้ย แพนด้าก็ดีนะ ฟื้นฟูพลังชีวิต ก็ดี ส่วนน้องกวาง น้องกวางก็ ลบ damage 10% ขอดีๆ ขอดีๆ ขอสักเน้นๆเน้นๆมาดิ ไม่มาอีกว่ะ มา ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย มาดิ อะไรวะ จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะ <laughs> เพชรจะหมดแล้วนะ ขนาด โอ้โห อุตส่าห์สะสมมาทั้งชีวิต มาแล้ว ได้ตัวอะไร จะสร้าง damage อะโอ้ย มาตัวเดียวเองอะ มาดิ มา ขออีก ขอเน้นๆขอเน้นๆขอเน้นๆสักตัวดิไม่มา อ่ะอีก อะไรนะได้อีก3ครั้งอ่ะมา มาเถอะลูกมา ไม่มาเว้ย อีกครั้งเดียวนะ มาเถอะลูก มาไหม ไม่มาเว้ยเฮ้ย อ่ะหมด ทีนี้ ก็ เสริมแกร่งไปเลยครับผม มันอัปเกรดได้ โอเค มาดูที่สิ ของเราก็ จัดไปครับผม มีประมาณนี้ ดู skill อื่นดิ กิจกรรมเหรอเฮ้ยโคตรดี อันนี้ก็กิจกรรม อันนี้ก็กิจกรรมอีกแล้ว ไม่มีแต่กิจกรรมหมดเลยอะอมตะ ไม่มีขายเหรอ อ๋ออันนี้ สร้าง damage โอ้โห โคตรแรงว่ะ อ๋อไอ้พวกนี้ไอ้ตรงนี้กิจกรรมหมดเลยเว้ย มันแบบโอ้โห ไม่ไหวลูกพี่ โอเคอันเราก็มารับกิจกรรมครับผมอ่ะสะสมใหม่ <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นสมุดรูปภาพนะครับ รับไปให้หมด เลเวล รับรัวๆครับผม มาไหม ดูโอเคหมด นี้ก็ แพ็กเติมตัง อันนี้ก็ quest อ่ะไม่มีอะไร กิจกรรมล่ะ เหมือนเดิมครับ ไม่เติมผมสายฟรี <laughs> โอเคเป็นธรรมดาเรียบร้อย ไปสุ่มได้อีกรอบมา ได้อะไร ได้ตั๋ว โอเคก็ยังดี เด้งเลยใช้ทั้งหมด <laughs> อ่ะ จบแล้ว ทีนี้ก็ มาเริ่มสุ่ม นี่แหละ <laughs> ที่สุดของเกมนี้มันอยู่ที่ตรงนี้แหละไอ้ตะเกียงนี่แหละ เรามาสุ่มกันดีกว่าว่า จะเจอจนกว่าจะเจอของดีอ่ะ มีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลย สีเขียวกับสีน้ำเงินอ่ะออกดี <laughs> แล้วก็เวลาดูมันตีดิดูมันตี ดูปากมัน <laughs> โอ้ยไม่เห็นเนี่ยดูปากมันดิดูปากมัน <laughs> ตรงเนี้ย ไปสุ่มไปครับผม เรื่อยๆครับ นี่แหละเป็นเกมที่แบบ ฆ่าเวลาได้ดีจริงๆ <laughs> เอามารับ โอเคเหรียญเราเหรียญเพิ่ม เห็นไหมเราก็จะได้ตะเกียงมา ไปเรื่อยๆครับ สุ่มไปเรื่อยๆฮะ ผมลืมให้ดู skill นะครับ skill อย่างที่บอกก็คือไอ้ เห็ดเห็นไหมเห็ดตรงนี้เห็นไหมมันจะมีโล่ตรงนี้ มันจะมีโล่อยู่ตรงนี้นะ เวลา creep ตีหรือว่า player อื่นตีเราอ่ะมันก็จะไม่เข้านะ damage เป็นศูนย์เลยนะ เห็นไหมเวลาดูมันตีนะ เดี๋ยวค่อยทดลองกับบอสดีกว่า เห็นไหมมันจะตีเราเวลาตีเราใช่ไหมมันก็จะขึ้นคี ใช้ skill นี้ครับผมก็จะมีโล่เห็นไหมตีขึ้นเป็นศูนย์เลยเห็นไหมตีเราไม่เข้านะครับ skill นี้โคตรดีเหมาะสำหรับที่จะเอาไปลง arena นะครับ ถ้าใครมีก็จัดเลย <laughs> แล้วก็ skill ต้นไม้ที่ผมบอกก็คือมันจะเพิ่ม เลือดนะครับเห็นไหม เพิ่มอย่างเยอะ <laughs> แล้วก็บวก skill เราด้วยแหละ เลเวลด้วย มันจะ บวกไปตามเลเวลนะครับถ้าเราเลเวลเยอะขึ้นมันก็จะ เพิ่มเยอะขึ้นนะครับเห็นไหม เห็นไหมปล่อยให้มัน run auto ดีกว่า เห็นไหมเดี๋ยวก็จะตีเราไม่เข้านะครับ โคตรดี สุ่มไปฮะเรื่อยๆครับ ส่วนช่องพวกนี้ก็จะปลดล็อกตามเลเวลนะครับมันก็เดี๋ยวมันก็จะถ้าเราเล่น เลเวลเยอะๆมันก็จะเยอะขึ้น นะครับ ก็จะประมาณนี้ เราก็สุ่มไปเรื่อยๆครับเผื่อเจอของดี สีแดงน่าจะออกมาเถอะ ไม่ออกมานานแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ออกมาสักทีวะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผม ไม่ได้ เป็นสปอนเซอร์อะไรเลยนะ <laughs> อันนี้คือมารีวิวให้คุณผู้ชมนะครับก็ เอาไว้เล่นฆ่าเวลานะครับ ไปสุ่มไปเรื่อยๆครับผม อยากจะบอกเลยว่าเกมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เล่นแล้วติดชิบหายเลย เนี่ยมันติดตรงนี้ <laughs> ต้องมาสุ่มตะเกียง เราจะมาหาเห็ดในตำนานกันครับ เลเวลก็จะแตกแล้ว เห็นไหมถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะบวกเลเวลเราด้วยนะ HP เราก็จะได้จากตรงเนี้ย ถ้าเราตีบอสเฉยๆมันก็จะไม่ขึ้นไม่ได้เลเวลนะครับเราต้อง เพราะว่าเลเวลเราจะได้จากการสุ่มตะเกียงนะครับแล้วก็ขายอย่างนี้มันก็จะได้ XP ก็จะได้เหรียญมาเห็นไหม เลเวลก็จะได้บวกไปเรื่อยๆครับ อ่ะ ตีไป ไม่มาเว้ยเฮ้ย ไม่มาว่ะ มีแต่ของหายากอันเนี้ยของในตำนานอ่ะมาสักที <laughs> อยากได้แล้ว ไม่มาสักที ของ epic ก็เหลือแค่2ชิ้นเองเนี่ยไม่มาเลย ยากกว่าจะมาได้ ไอเค <laughs> ไอเคแบกค้อนแบกท่อนไม้ ดีนะ skill ดีนะ ถึงของจะเป็นแบบของดีของในตำนานนะครับแต่ว่า skill ที่มันแถมมาถ้ามันไม่ดี <laughs> ก็ เท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ แบบอยากจะเล่นสายตีออกเป็นคีนะครับ เห็นไหมคีมันจะออกสีแดงเห็นไหมคอยดูนะเนี่ยอันนี้คือตีคีมันจะได้ติดคี ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับแล้วแต่จะเลือกว่าจะแบบจะโจมตีเป็นแบบ critical หรือว่า combo จะตีเป็น combo ก็ได้นะครับ ส่วนผมอยากได้เป็นแบบ ตีเป็น combo อะโจมตี combo อะ จะดีมากครับเพราะว่าถ้าตีเป็น combo มันจะเบิ้ลเห็นไหม มันจะเบิ้ลเลย มันจะออกมาเป็นคู่นะครับถ้าแบบ skill โจมตี combo นะครับมันก็จะตีออกมา double น่ะ ดูดิ damage ก็จะ double เหมือนกันนะครับ ผมอย่างชอบเลย หรืออย่างใครที่ก็ อยากเล่นแบบตีคิแล้วก็ เอาแบบหา skill ที่มันมีโจมตีแบบคินะครับหรือว่าโจมตี skill อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่ากันแล้วแต่คุณผู้ชมถนัดนะครับ แล้วแต่ ส่วนตัวผมชอบแบบตีเป็น combo เนี่ยโคตรดีมันจะตีทีนึงนี่แบบ จะ double น่ะ damage จะ double เลย อ่ะแล้วก็สุ่มไป เรื่อยๆครับ <laughs> มาสักทีเถอะตำนานก็ตำนานอ่ะออกมาสักที หาโคตรยาก drop อย่างยาก ส่วนของเขียวอีนี่ออกมาดีชิบหาย <laughs> อยากได้แบบของดีอ่ะของดีๆอ่ะ ไอเคแบกค้อนมาแล้ว ตัวนี้เราส่วน ตัวเนี้ยเราไม่ได้บังคับมันนะมันจะไปเองตามด่านของมันเองนะครับมันก็จะสู้ตามด่านไปเรื่อยๆ หรือถ้าเราตายก็มันก็จะ ตีกับมอนไปเรื่อยๆครับผม ส่วนถ้าเราอยากจะท้าทายกับบอสก็ ท้าทายได้จนกว่า damage เราจะพอนะครับถ้า damage เราเบ็ด ถุยถ้า damage เราไม่ถึงนะครับเราก็จะตีไม่เข้าครับ แล้วก็สุ่มหาของอยู่ตรงเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะไปสุ่มไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็ทำเข้า dungeon ไปก็ได้ถ้าเรามีกุญแจพอ เฮ้ย จัดไปดีครับเข้าไปเลย อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ skill ก็ได้ครับตีธรรมดาก็แตกแล้ว <laughs> เม็ดเดียวแตก จัดไปนั่นแหละ เร็วๆหน่อยดิ ตีทีเดียวแตกเห็นไหม <laughs> จบแล้วแค่นี้ เราแค่เข้ามาทำภารกิจนะครับเนี่ยภารกิจตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีภารกิจอยู่ แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆครับ สุ่มจนกว่าจะเจอของดีอ่ะ ถ้าว่างก็เข้ามารับ กิจกรรม ไปเรื่อยๆครับ นี่ไง โอเค ได้42ละ กิจกรรมก็เหลืออีกแค่2วัน อะไรอ่ะมันเหลืออะไรอ่ะ ก็รับหมดแล้วอ๋อนี่ไง ว่าอยู่ค้างอะไร โอเครับแล้วเรียบร้อย ไป สุ่มต่อ สุ่มไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอของดี เวลจะแตกเลยเปล่า เวลแตก โอเค56แล้ว ถ้าใครเจอก็ add ชื่อ add มาได้ครับผม <laughs> อันนี้เลยเห็ดปวกเลย <laughs> ตามชื่อเลยครับ เห็ดผมเห็ดปวก แล้วคุณผู้ชมล่ะครับจะเป็นเห็ดอะไร มา Damage เราเริ่มจะไม่พอแล้ว ตีมอนแทบจะไม่เข้าแล้ว จัดไปดิ <laughs> เราตีธรรมดาเราไม่ได้เปิด skill นี่หว่าปะโท มันก็ตีไปเถอะ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับมันก็จะมีสายบอกด้วยนะ มีอาชีพแต่ละอาชีพบอกด้วยนะ เนี่ย มันจะมีอยู่3สายหรือไงเนี่ยแหละ อ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น สายแรกน่าจะเป็นนักสู้ครับผม สายที่2ก็จะเป็นธนูสายที่3นักเวทครับผมมีแค่3สายแค่นี้ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับว่าจะไปสายไหน มีนักสู้มีธนู มีนักเวท นะครับ ส่วนมาดูเลเวลนะครับถ้าเลเวล100ก็จะประมาณนี้ เริ่มกลายเป็นคนแล้ว <laughs> อ่ะ อันนี้เลเวล60ก็จะเริ่มตัวโตขึ้นมาหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูเลเวล100ก็ ดูขั้นสุดดูขั้นสุดยอด เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย โคตรเท่ โอ้โห ผมจะต้องเล่นอีกนานเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> มันจะได้ขนาดนี้เนี่ย มันเหลืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ก็ไม่มีแล้วนี่หว่า เหลืออะไรอ่ะ สงสัยน่าจะบั๊ก <laughs> เก็บไปเรื่อยๆครับผม มาสุ่มไปเรื่อยๆฮะ อ้าวหีบสมบัติอย่าลืมเก็บหีบสมบัติด้วยนะครับ ก็จะให้ สัตว์เลี้ยงเรามาแล้วก็อย่าลืมครับผม เรียบร้อย อ้าว อะไรล่ะครับ โอเคเสริมแกร่งเรียบร้อย จัดไปสุ่มไปเรื่อยๆครับผม หาของดีหาของดี สุ่มจนกว่าจะเจอ ยังไม่มาแฮะ มาไหมไม่มาว่า หลบหลีกฟื้นฟู ไม่เท่าไหร่ครับ ว่าอันเก่าเรายังดีอยู่แล้ว ไม่มาเว้ยเฮ้ย จะมาเมื่อไหร่ครับ ขอของดีหน่อยครับ ไม่มาแฮะ เออ สองคนก็จิ้มกันไปอยู่นั่นแหละ <laughs> เอ้า อะไรเนี่ย เออ เฮ้ย เดี๋ยวดิ อ้าว เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไหนลองใส่ดูดิ โอเค ต้องยอมแล้วครับ <laughs> ต้องยอมเปลี่ยนแล้ว skill มาไม่ค่อยดีเลย อันนี้มันมาไหนฟื้นฟูใช่ไหม หลบหลีก หลบหลีกผมก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย แต่มันจำเป็นต้องใส่อะ เพราะว่ามันจะได้บวก damage เราเพิ่มไง เอ้ย แต่ยังไม่ดีเท่าไหร่ ไปฮะ เรื่อยๆครับ แต่ของตำนานน่ะ ต้องมาแล้วนะ อันนี้ยังไม่ออกครับ ออกแต่ของหายากแฮะ ไปเรื่อยๆครับผม จัดไป มันก็ ไม่ได้มีอะไรนะ <laughs> นี่แหละ มันติดอยู่เนี่ยแหละ เราต้องมาสุ่มหาของดี เอ้ย ไม่มาเว้ย นึกว่าจะมา ปะโถ มา อีกสักหน่อยมะ ออกไหม ขออีกหน่อย ออกไหมเนี่ย ขออีกหน่อยอะ เออ ออกไหม อ๋อ โอเค สงสัยต้องให้คุณผู้ชมต้องไป <laughs> สุ่มเองแล้วครับผม ผมคงจะ ไม่มีดวงว่ะ จริงๆ มันไม่ออกเลย <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม ถ้าถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นนะ ชื่อตามนี้เลย Legend of Mushroom ครับผม เห็ดในตำนานนั่นเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ บ๊ายบาย ไปละ